สำหรับ EP นี้นะคะ จะเป็นการบันทึกใบเสร็จรับเงินบริการค่ะ อันดับแรกนะคะ เราคลิกที่ 3 ขีดมุมซ้ายบน เลื่อนหาหัวข้อขาย และคลิกที่ใบเสร็จรับเงินบริการค่ะ ก็จะแสดงหน้านี้ออกมานะคะ ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวก เพื่อสร้างเอกสารได้เลยค่ะ พอแสดงหน้านี้ขึ้นมาแล้ว ให้เราตรวจสอบวันที่ว่าตรงไหม เสร็จแล้วให้เราดูบรรทัดถัดมาค่ะ Invoice อ้างอิง ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นใบแจ้งหนี้บริการที่เราเคยทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ให้คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ พอคลิกเสร็จแล้วก็จะแสดงรายละเอียด ตามนี้เลยนะคะ ในครั้งนี้ก็จะเป็นของบริษัทแองจี้ รายละเอียดคือการจัดส่งแบบพิเศษ 1 ครั้ง 500 บาทค่ะ ตรวจสอบเสร็จแล้วถูกต้องให้เลื่อนลงมาค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็จะมีการจ่ายเงินเป็นเงินสด เครดิต และการโอนนะคะ โดยครั้งนี้เราจะเลือกการเป็นจ่ายเงินสดค่ะ ให้ใส่จำนวนตามที่เราได้รับได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้ดูบรรทัดถัดมานะคะ คือรายการเงินมัดจำในครั้งนี้เราไม่เคยได้รับรายการเงินมัดจำนะคะ ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ให้เราเลื่อนขึ้นไปเพื่อตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งว่าถูกไหม ถ้าหากถูกต้องแล้วให้เราคลิกที่เครื่องหมายติ๊กถูกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการบันทึกใบเสร็จรับเงินบริการค่ะ